แต่ได้ลูกหนึ่งสองสามโอเคแค่นั้นแหละ
พอดีพี่ทำเองค่ะไม่ได้รับมาหรอกจ้ะ
ครับ ขายดีนะครับ
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Please mind the gap between โอ้ยหน้ามืดเลย เฮ้ย ตรงนี้มันโค้งด้วย
เขาก็ชั่วโมงนึงพี่ยังไม่ได้กลับเนี่ยเกิดพี่ไม่เจอเรือตรงนี้พี่โทรตามในตั๋วครับ
ได้แล้ว
พี่ดูค้างคาวตัวนั้นดิ
ไหน นี่ค้างคาวเหรอ
ไม่รู้อยู่ตอนนี้อยู่ฉะเชิงเทราอ่ะ
ไงครับ
จะกลับแล้วเสร็จแล้ว <laughs>
อะไร
ทั้งวันเลย <laughs> สุดยอดครับ
ครับ
ผมได้ไปในที่ที่ผมไม่เคยไปมาก่อนเลย ผมอยากให้ทุกๆคนได้รู้จักฉะเชิงเทราจริงๆครับ
แล้ว พี่เป็นคนที่ไหนอ่ะ
ฉะเชิงเทราครับ
อ้าวทำไมไม่เคยไป
ตอบไงอะ
<laughs> ไม่รู้
ไม่เคยไปเพราะว่า ชอบอยู่บ้านครับ
แล้วไปแล้วเป็นไงบ้าง
แปดริ้วเมืองมหัศจรรย์
ขอให้หนังเราได้รับรางวัลครับ